เมืองแม่ฮ่องสอนก็ได้นำทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบไร่กะหล่ำปลีก็คือแปลงตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมฮะที่เมื่อวันก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งไป บอกว่ามีลูกปืนใหญ่นะฮะข้ามแดนจากฝั่งเมียนมาเข้ามาตกอยู่ในไร่กะหล่ำปลีในหมู่บ้านห้วยมะเขือส้มนะที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายบรรจงเมืองเมานี่นะฮะก็คือเจ้าของไร่ตรงนี้นะครับก็บอกว่ามีชิ้นส่วนกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยขนาดใหญ่เลยตอนแรกก็บอกไม่รู้หรอกฮะว่ามันคือลูกระเบิดแบบไหนนะครับพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยก็คือกระสุนปืนคอ120มิลลิเมตรนะครับก็มาจากการสู้รบระหว่างทหารเมียนมาค่ายดอยสามเมืองกับทหารกะเหรี่ยงในรัฐขยาประเทศเมียนมาซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านตรงนี้ห้วยมะเขือส้มนะครับแล้วก็ข้ามมาตกในประเทศไทยซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกตก2จุดนะครับแต่2จุดที่ว่าก็คืออยู่ในไร่เดียวกันเพราะว่าห่างกันแค่20เมตรเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการยิงเพื่อปรับแนวปืนหรือไม่ก็มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์โดยทหารเมียนมาพยายามยึดฐานที่มั่นจากฝ่ายกะเหรี่ยงคาเลนี่นะฮะแต่ว่าถูกต้านกลับ โดยนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนนะครับ ให้เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ตามแนวชายแดนงดการพักค้างคืนในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ให้แจ้งผู้นำชุมชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถ้าพบสิ่งผิดปกติให้รีบรายงานไปเลยแก่ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงทราบเป็นระยะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนครับ